ดำรงสติสัมปชัญญะ ฟังเทศน์ฟังธรรม ตั้งกายตรง ตั้งกายตรง ให้ตงาน สง่าผ่าเผยสง่างาม ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น มั่นไว้ที่กายที่ใจของเรา หากเรา ยังไม่พบเจอ กับดวงใจดั้งเดิมแท้จริงของเรา เราก็ตั้งสติ ให้มั่น ไว้ที่ร่างกายเป็นหลักเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเช่นนั้น การฝึกฝนฝึกปรือ จิตวิญญาณของตน สม่ำเสมอเท่านั้นแหละ จึงจะเป็นมงคลชีวิตของเรา และ จิตใจที่ ฝึกฝนไว้ดีแล้วเท่านั้นแหละ จึงจะสามารถ ต้านทาน ต่อความทุกข์ยากลำบาก ความทุกข์เข็ญ ภายในร่างกาย และภายในจิตใจนั้นได้ ความทุกข์ยากความทุกข์เข็ญ ทางร่างกายและทางจิตวิญญาณนั้น หากบุคคล ไม่มีตบะธรรมตบะเดชะ ที่มีพลังแก่กล้าเพียงพอแล้ว จิตใจนั้น ย่อมจะปั่นป่วนรวดร้าว ทนทุกข์ทรมานใจนั่นเอง เวลานั่งสมาธิ เราก็ต้อง ตั้งกายตรง รู้จักตั้งกายตรง เวลาเดิน ก็ตั้งกายตรง เวลายืนภาวนา ก็ต้องตั้งกายตรง การตั้งกายตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ตั้งกายตรงเสมอ การตั้งกายตรงนั้น เหมือนกับต้นไม้ ที่ยืนต้น ยืนตรง ไม่โยกโคน ไม่โอนเอ็น พายุลมฝน ของกิเลสมารต่างๆของโลกธรรม ที่จะมาแผดเผาใจเรานั้น เราจะเอาชนะได้ ตบะธรรม ที่เป็นตัวสติสัมปชัญญะสติปัญญาของเรา ต้องมีพลังเข้มแข็งนั่นแหละ ฉะนั้นแล้ว การหมั่นสร้างตบะธรรม หมั่นสร้างตบะเดชะ ไว้ในดวงใจดวงนี้ของเรานั้น เป็นหน้าที่ของเรา ที่จะต้องรู้จักชักนำจิตวิญญาณของเรา ผู้มีปัญญาบารมีมาก ผู้มีบุญญาธิการสูง เขาจะฝึกฝนปฏิบัติบำเพ็ญกัน นั่นแหละ ฉะนั้นเราก็เหมือนกัน เราต้อง เอาอย่างผู้มีบุญญาธิการสูงเช่นนั้นเหมือนกัน เราถึงจะ อยู่รอดปลอดภัยในโลกนี้โลกหน้าได้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพานนั่นแหละตบะธรรมตบะเดชะ ถึงจะไม่จำเป็น ฉะนั้น เวลา เรา ประสบกับ ความทุกข์ยากความทุกข์เข็ญ มากมายเหลือคณานับนั้น จิตใจคนไม่มีตบะธรรมไม่มีตบะเดชะที่เข้มแข็งนั้น ย่อมจะพ่ายแพ้ ต่อความทุกข์ยากความทุกข์เข็ญที่บังเกิดขึ้นในกายในใจนั้นนั่นแหละ จิตใจก็มักจะอ่อนแอท้อแท้ท้อถอย ในยามเวลาเกิดความทุกข์ยากความทุกข์เข็ญขึ้น ในกายในจิตใจนั้นนั่นแหละ สิ่งต่างๆนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงไปเสมอ แต่ใจเราล่ะ เปลี่ยนแปลงไหมล่ะ เปลี่ยนแปลง ไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไหม หรือว่าใจของเรามั่นคง ดำรงสติสัมปชัญญะ แนบรู้ไว้ที่ร่างกายที่จิตใจของตนเสมอเสมอ หัวใจดั้งเดิมแท้จริงของตนนั้น ซึ่งปราศจากความคิดฝันดีและชั่วนั้น มันก็อยู่กับเราตลอดกาลเวลานั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้หายไปจากเรา แม้ในขณะที่เรา กำลังหลงผิด อยู่ด้วยอวิชชามารก็ตาม แม้ในขณะที่เรากำลังหลงผิด อยู่ด้วยโมหะมารอวิชชามาร ธรรมชาติดั้งเดิมแท้จริงของเรานั้นก็ ไม่ได้หายไปจากเรา สัจจะหนึ่งสิ่ง สัจจะสิ่งเดียวนั้น เดิมที ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีรูปไม่มีนามไม่มีขันธ์ห้าไม่มีความคิดฝันทั้งปวง ไม่มีสมมุติบัญญัติทั้งปวงใดๆทั้งนั้น ไม่มี ฉายานามที่จะเรียกว่าเป็นอะไรได้ ไม่มีสมญานาม ที่เราจะเรียกว่าให้เป็นอะไรได้ แต่มันคือธรรมชาติ ภาษาสมมุติเรียกว่า ธรรมชาติ สิ่งหนึ่ง หนึ่งสิ่ง และ ต่อมาในภายหลังนั้นก็ แตกออกมาเป็นหลายสิ่ง ฉะนั้น ธรรมชาติหนึ่งสิ่งนั้น อีกภาษาหนึ่งก็เรียกว่า ตถาตานั่นเอง คือมันเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ของมัน อยู่อย่างนั้น แม้ในขณะ ที่เรากำลังหลงผิด อยู่ด้วยอวิชชามารโมหะมารความลุ่มหลงนั้นก็ตามที มันก็ไม่ได้หายไปจากเรา ฉะนั้นแล้ว ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างเราทั้งหลาย มีหน้าที่พิสูจน์ สติปัญญาวิปัสสนาญาณก็ต้องมีพลังแก่กล้าในการที่จะรู้แจ้งธาตุรู้แจ้งขันธ์ ในการที่จะรู้แจ้งขันธ์ห้า ในการที่จะรู้แจ้ง สังขารการปรุงแต่งคิดฝันทั้งปวงนั้น แล้วสละ ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ ปล่อยวางความคิดฝันทั้งปวงได้ สติปัญญาที่มีพลังแก่กล้านั้นแหละ ที่จะสละปล่อยวาง ที่จะทำให้เรา รู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งธรรมชาติ เดิมๆแท้ๆของเรา เปรียบดังความว่างเปล่า ที่แทรกซึม ไปในทุกหนทุกแห่งในโลกในจักรวาลนี้ แต่ความว่างเปล่านั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะกีดขวางความว่างเปล่านั้นได้ โลกหรือจักรวาลหรือ ไม่สามารถที่จะ กีดขวางความว่างเปล่านั้นได้ ความว่างเปล่านั้นสามารถแทรกซึมไปได้ในทุกสิ่ง ทุกอย่างแทรกซึมไปได้ ทุกอนู ของธาตุดินน้ำไฟลม โลกนี้หรือจักรวาลนี้มันก็คือธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ความว่างเปล่าคืออากาศธาตุนั้น แทรกซึมไปในทุกหนทุกแห่ง ไม่มีสิ่งใดกีดขวางได้ที่ใด มีพื้นที่ว่าง อากาศธาตุคือความว่างเปล่านั้นก็ สามารถเข้าไปได้หมด ต่อให้เป็นธาตุดินน้ำไฟลมก็แทรกเข้าไปได้ใจของเราดั้งเดิมแท้นั้นก็เปรียบได้ดัง อากาศธาตุความว่างเปล่านั่นแหละ จึงบอกว่ามันเป็นเดิมทีเนี่ยไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เดิมที ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีตัวตน ไม่มีแม้กระทั่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่มีแม้กระทั่ง ความคิดดีชั่ว กิเลสมารทั้งหมด ไม่มีสมมุติบัญญัติใดๆทั้งนั้น ฉะนั้น การที่เราจะเข้าไปรู้แจ้ง แจ้งประจักษ์ ถึงสิ่งหนึ่งนั้น เป็นหน้าที่ของเรา เราจะต้องไขว่คว้าบำเพ็ญมรรคาอันประเสริฐนั้น ให้มีพลังแก่กล้าขึ้นมาให้ได้ วันเวลาย่อมไม่คอยท่า เราก็พยายามที่จะขวนขวายบำเพ็ญกำหนดจิตใจในปัจจุบันนี้แหละ ให้มีพลังเข้มแข็งเสมอ สิ่งต่างๆในภายนอก จะเปลี่ยนแปลง ไปอย่างไรก็ตามทีเถอะ แต่จิตใจของเราต้องไม่เปลี่ยนแปลง ไปจากการเจริญธรรมปฏิบัติธรรมของเรา จะไม่มีใครๆเขา มาปฏิบัติธรรมกับเราก็ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรเลย ไม่ต้องไป ปล่อยตัวปล่อยใจให้ว้าเหวให้เงียบเหงา ให้มันเกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจ ไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อันใดที่เราจะต้องปล่อยตัวปล่อยใจให้เงียบเหงาให้ว้าเหว ให้ทุกข์ใจเช่นนั้นนั่นคือคนโง่เขลานั่นคือวิสัยของคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม วิสัยของคนที่ มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมะเป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมจะไม่ปล่อยให้ความว้าเหวเงียบเหงาครอบงำดวงใจนั้น แต่จะเป็นไปเพื่อดำรงสติปัญญาเป็นไปเพื่อดับ ความทุกข์ใจความว้าเหวความเงียบเหงา ในหัวใจนั้นทั้งหมดทั้งสิ้น เราอย่ามัวโง่เขลาไปใหญ่เลย เพราะว่า ในยามเวลาที่เรา เกิดมาดูโลกนี้ เราก็มาตัวเปล่าเท่านั้นแหละ สักวันหนึ่งเราต้องลา ตายลาจากโลกนี้ไป เราก็ต้องไปตัวเปล่าอีกนั่นแหละ เราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งใดๆในโลกนี้ไปด้วยได้หรอก ฉะนั้น ก็ไม่มีประโยชน์อันใด ที่เราจะต้อง มัวปล่อยให้จิตใจ อาลัยอาวรณ์ถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ถึงคนนั้นคนนี้ถึงบ้านช่อง มาตัวเปล่าเนี่ย เราก็ต้องไปตัวเปล่าแน่นอนอยู่แล้ว ในยามเวลาเกิดมาจากท้องแม่เราอ่ะ เรา ได้เอา ข้าวของทรัพย์สมบัติเงินทองมาด้วยไหมล่ะ เราก็ไม่ได้เอามาด้วยหมู่มิตรญาติมิตรเพื่อนฝูงเราก็ไม่ได้เอาเขามาด้วยเรามาแต่ตัวเปล่ามาแต่ร่างกายและจิตใจเปล่าๆเท่านั้นแหละ แล้วที่เรามีเราเป็นอยู่ทุกวันนี้ เงินทองทรัพย์สมบัติเงินทองหรือ เราก็ มาแสวงหาเอาเองกันทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นใจเราก็ต้อง ปล่อยวางมันได้ เป็นอิสระจากมันได้นั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้น มันสร้างตบะธรรมมันสร้างตบะเดชะ ไว้ในใจเสมอเสมอ เพื่อตบะธรรม ที่มีพลังแก่กล้าเนี่ย จะได้ เรียนรู้ดับภพชาติในใจของเรา ชาติชรามรณะความเกิดแก่เจ็บตาย ก็ ไม่มีสิ่งใด ที่จะน่าหลงไหลและเสน่หา ในโลก เพราะว่า ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามาตั้งแต่ต้น แต่ตอนนี้เรามารู้จักตามสมมุติ เรียกว่าตามสมมุติ เราก็พยายามที่จะปฏิบัติต่อสมมุติให้มันถูกต้องให้มันดีงามนั่นแหละไม่ฝืนกฎธรรมชาติ เข้าใจสมมุติเข้าใจ วิมุตติธรรมตามความเป็นจริงใจของเราก็จะเบิกบาน เบิกบานได้ ในท่ามกลางของความทุกข์ยากลำบากในร่างกายในจิตใจนั้น ในท่ามกลางของการปรุงแต่งของรูปธรรมนามธรรม ของความคิดทั้งหลาย ใจเราเป็นอิสระได้ เป็นอิสระได้เสมอ จากการปรุงแต่ง ทั้งหลายนั้น ใจเราก็เป็นธรรมเป็นธรรมะธรรมโมเป็นสังโฆ ใจ เมื่อใจของเราเนี่ยฝึกฝนชำนาญแล้ว จนเกิดความสงบระงับ สงบเยือกเย็นได้เสมอเสมอนั้น ก็จะเป็นดวงใจที่มีคุณค่ามีราคาสูงมีความหมายสำหรับเรา จะเป็นดวงใจที่อบอุ่นอยู่ในใจของเรา ฉะนั้นสติปัญญาอันประเสริฐเราก็จำเป็นที่จะต้องบำเพ็ญ สติสัมปชัญญะ แนบรู้ รู้อยู่ที่ร่างกายตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเช่นนั้น บำเพ็ญให้สมบูรณ์ ตั้งใจกำหนดจิตให้ดีในปัจจุบันนี้ กำหนดให้ดีที่สุด ทำมันให้ดีที่สุด ทำมันอย่างดีที่สุด ซึ่งสติสัมปชัญญะนั้น ซึ่งสติรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆนั้น ทำกับมัน ให้ดีที่สุด ให้ได้ อย่างดีที่สุด ให้มีฝีมือ ให้มีศิลปะวิทยา นั่นแหละ ผลออกมามันก็เกิดความงดงามขึ้น การพัฒนาจิตวิญญาณของเรา สติปัญญาเนี่ย เป็นตัวนำทาง เราจำเป็นที่จะต้องมีสติปัญญานั้น ฉะนั้น เราก็ต้องเข้าใจ กำหนดบำเพ็ญนั่นแหละ ทำแบบไหนจึงจะเอาชนะความง่วงได้ ไม่ปล่อยให้ความง่วงเหงาหานอนครอบงำ ไม่ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านครอบงำกำหนดจิตอย่างไรใจถึงสงบเยือกเย็น รู้แจ้ง สภาวะธรรมของกายของใจอย่างไร จึงจะปล่อยวางกายปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดได้ ทำอย่างไรถึงจะ ทำให้หัวใจ พุทธภาวะดั้งเดิมแท้นั้นฉายแสงแวววาวออกมา ให้เราเห็นแจ้งชัดประจักษ์ทำอย่างไรถึงจะได้ พบเจอ หัวใจดั้งเดิมแท้แห่งตนล่ะ ซึ่งไร้รูปไร้นามไร้ความคิดนั้น แล้วเราจะมีความสุข ตั้งใจกำหนดจิตให้ดีในปัจจุบันนี้ ดำรงสติสัมปชัญญะให้ชัดเจน อย่าลืมสติสัมปชัญญะ เราต้องดำรงรู้ไว้ที่ร่างกายชัดเจนตลอดเวลานั้น เราต้องหมั่นสร้างตบะธรรมของเราเช่นนั้น อยู่เสมอ เช้าสายบ่ายเย็น ในวันแต่ละวันในทุกๆวัน เราต้องหมั่นสร้างตบะธรรมของเราอยู่อย่างนั้น เราถึงจะ อยู่รอดปลอดภัยในโลกนี้ได้ โลกนี้ถึงจะน่าอยู่ สำหรับผู้มีตบะธรรม ที่เข้มแข็ง ผู้ที่ไม่รู้จักสร้างตบะธรรม ย่อมจะ อยู่อย่าง ทุกข์ทรมานใจ อยู่อย่างยากลำบากนั่นแหละ เพราะว่าตบะธรรมคือสติปัญญาสติสัมปชัญญะ ความเพียรความอดทนเนี่ย จะเป็นเครื่องดับ แผดเผากิเลส เหตุให้เกิดทุกข์ในใจ จะเป็นเครื่องดับความทุกข์ในใจนั่นเอง เพราะฉะนั้น โลกธรรม ที่จะมาแผดเผาแวดล้อม เราก็จะเอาตัวเองรอดได้ถ้าหากว่าเราหมั่นสร้างตบะธรรมไว้เสมอเสมอ ในวันแต่ละวันในทุกๆวันเราก็หมั่นสร้างตบะธรรมของเราอยู่อย่างนั้น คนที่ไม่รู้จักสร้างตบะธรรมเวลาโลกธรรมมาแผดเผาเนี่ย เวลาโลกธรรมมาแผดเผาเนี่ย ย่อมท้อแท้จิตใจ บางคนก็ไปฆ่าตัวตายผูกคอตายสารพัด ก็เกิดการเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่น ไม่มีจบไม่มีสิ้น เพราะว่าตบะธรรมไม่เข้มแข็งนั่นเอง หรือไม่ก่อเวลา ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานั่นน่ะ ตบะธรรมตบะเดชะ โดยเฉพาะตบะธรรมที่เป็นตัวสมาธินั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ในยามเวลา ร่างกายป่วยไข้อย่างแสนสาหัสเนี่ย ตบะธรรมที่เป็นตัวสติที่มั่นคงโดยเฉพาะตบะธรรมที่เป็นตัวสมาธิพลังเป็นตัวความสงบเยือกเย็นนั่นน่ะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย บรรเทาจากโรคภัยไข้เจ็บความทุกข์ทรมานในร่างกายนั้นได้ เราก็ต้องหมั่นสร้างตบะธรรมของเรา เรื่อยไปนั่นแหละ ให้เรากำหนดจิต ภาวนา อยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันต่อไป ตั้งใจกำหนดไปเรื่อยๆเวลายังมีเหลือมากมาย อีกครึ่งชั่วโมง ก็ตั้งใจกำหนดจิตภาวนาไป